เรามองว่าความตายเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะเราคิดว่าเราอยู่เหนือธรรมชาติ หรือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ แต่แท้จริงแล้วค่ะ เราเองค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เช่นเดียวกันกับสิ่งต่างๆ ทั้งจักรวาลเลยค่ะ มีเกิดและมีดับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวกี้จะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งค่ะ ให้เราให้เรามองเห็นภาพอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ มีคลื่นลูกเล็กคลื่นหนึ่งอะค่ะกำลังลอยอยู่ลอยอยู่กลางทะเลอย่างมีความสุขนะคะกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับสายลมไปกับคลื่นน้ำต่างๆนะคะ เขาก็สนุกสนานอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเห็นคลื่นลูกที่อยู่ข้างหน้าค่ะกำลังซัดเข้าไปที่ชายฝั่งแล้วก็แตกสลายดับไปในในในที่สุดนะคะ พอเห็นแบบนั้นแล้วคลื่นลูกเล็กลูกนี้ค่ะ เขาก็รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจที่เขากำลังเคลื่อนเข้าไปใกล้ฝั่งและสุดท้ายก็จะต้องไปซัดกับชายฝั่งแล้วก็แตกสลายไปค่ะ เมื่อคลื่นอีกลูกหนึ่งนะคะกำลังซัดมาแล้วก็มาเห็นมาเห็นคลื่นลูกเล็กอะค่ะที่เศร้าสร้อยเสียใจอยู่ เขาก็ถามว่าทำไมเธอถึงดูเศร้าเสียใจจัง คลื่นลูกเล็กก็ตอบว่า เธอไม่รู้อะไร เรากำลังเข้าใกล้ชายฝั่งและสุดท้ายเราก็จะซัดกับชายฝั่งและแตกสลายไปในที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่อง นี่ยังไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจอีกเหรอ คลื่นลูกใหญ่นะคะ ที่มาถามค่ะ เขาก็บอกว่าเธอไม่เข้าใจอะไร จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเธอไม่ได้ดับสลายไป เธอก็เป็น เธอไม่ใช่แค่คลื่นเล็กๆ จริงๆแล้วเธอไม่ใช่คลื่นเล็กๆ เธอเป็นส่วนหนึ่ง เธอคือมหาสมุทรต่างหาก เธอคือส่วนหนึ่งของท้องทะเลต่างหาก เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ คลื่นมองตัวเองว่าตัวเองเป็นคลื่น เมื่อเขามองว่าตัวเองเป็นคลื่น พอเขาซัดไปที่ชายฝั่ง เขาก็จะรู้สึกว่า เออ พอ พอเขาไม่ใช่คลื่น ทุกอย่างก็แตกสลายไป แต่ความจริงแล้วค่ะ เขาคือมหาสมุทรนั่นเอง และเขาคือมหาสมุทรนั่นเอง พอซัดไป เขาหายจากความเป็นคลื่น แต่เขาก็ยังเป็นมหาสมุทรอยู่เหมือนเดิมค่ะ และ และตัวเราเองก็เช่นกันนะคะ เราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้ค่ะ มีเราอยู่ตรงนี้ พอวันหนึ่งที่มันดับไปก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ และนี่คือสามสิ่งที่จะทำให้ความตายค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายภายหลังของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คือเรื่องการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่ ไม่ใช่การ การปล่อยวาง ไม่ใช่การปล่อยวาง ไม่ ไม่ใช่การปิดกั้นหรือ หรือความพยายามที่เราจะเลิกยึดติดกับสิ่งใดนะคะ การปล่อยวางในที่นี้คือการเปิดรับทุก ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก ทุกเหตุการณ์ผ่านเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่อง เรื่องดี เรื่องร้าย การมีความสุข มีความเศร้านะคะ และเราค่ะ ทำความเข้าใจ รู้ แล้วก็อยู่ตรงนั้น แล้วรู้ ทำความเข้าใจ รับรู้ และ รู้ว่ารู้ว่ามันก็มันมันผ่านเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้ได้เข้าใจตรงนั้นและสุดท้ายมันก็จะผ่านไปค่ะ เมื่อเมื่อเมื่อเรารู้สึกแบบนี้คือความปล่อยวางพอพอมันไม่ใช่ความพยายามเลิกยึดติดแต่มันเป็นการเข้าใจทุกสิ่งที่จะที่เข้ามาแล้วก็รู้ว่าสุดท้ายมันก็จะผ่านไปค่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกปล่อยวางปล่อยวางวางปล่อยวางแล้วไม่ได้กังวลกับสิ่งใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไปนะคะเรื่องที่สองค่ะคือการอยู่กับปัจจุบันเราได้ยินประโยคนี้บ่อยมากเลยใช่ไหมคะปัจจุบันคือของขวัญล้ำค่าปัจจุบันคือของขวัญล้ำค่าปัจจุบันคือคือ คือมันคือนาทีมันคือช่วงเวลาที่เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรทุกอย่างได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ การอยู่กับปัจจุบันก็ก็คือการเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ทำสิ่งที่ตรงที่อยู่ตรงหน้าให้ให้เต็มที่ที่สุดนะคะจริงๆจริงๆก็สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าก็คือการมีโฟกัสอยู่กับตรงนั้นนั่นเองนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นหลายๆท่านไม่ได้อยู่กับครอบครัวใช่ไหมคะอาจจะใช้เวลาอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยในการเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปเยี่ยมไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่หรือไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเมื่อเราไปถึง เราก็ใช้เวลาช่วงเวลานั้นนะคะให้มีให้มีให้มีค่านะคะก็คือใช้เวลาเต็มที่กับคนที่เราตั้งใจไปหาไม่ได้แบบหรือช่วงเวลาในการกินอาหารค่ะเราก็เต็มที่กับช่วงเวลาตรงนั้นช่วงเวลาแห่งการมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวใช่ไหมคะก็ไม่ใช่แบบเออต่างคนต่างกินต่างคนต่างกินต่างคนต่างดูมือถือของตัวเองค่ะและเรื่องที่สามนะคะก็คือการลงทุนกับคนค่ะก็คือลงทุนกับคนในที่นี้ก็คือทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะลงทุนกับตัวเราเองคือการค้นหาศักยภาพของเราค่ะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเจอตัวเราในในเวอร์ชันที่ดีขึ้นสามารถสร้างคุณค่าและถ่ายทอดคุณค่าสู่สังคมรอบข้างได้นะคะการลงทุนกับผู้อื่นคือการลงทุนเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ คือสร้างสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความรักสร้างสังคมที่เป็นเต็มไปด้วยความรักเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของผู้คนค่ะวันนี้นะคะความตายความตายไม่ได้ คือก็พรากการมีชีวิตของเราไปเท่านั้นแต่ไม่สามารถพรากความสัมพันธ์และความทรงจำไปได้ค่ะและนี่ก็คือสามเรื่องที่ถ้าเราเข้าใจและเริ่มลงมือถ้าเราเข้าใจและเริ่มลงมือทำความตายจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายภายหลังของเราอีกต่อไปค่ะ